โอเค เริ่มแล้วนะครับ รดน้ำพระ
ออกออก
อยากอยากทำ
อ่ะยายจะให้น้องออยน้องเอไอ้น้อง
ศูนย์เด็กเล็กบ้านแพะ
ไอพี่เอ
มาทางนี้
ประเพณีไทยนะครับ สงกรานต์ อันนี้เล่นก่อนนะครับ
เอามังกร เออไม่มีแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกับครู
นู่นนี่นี่รถนี่
ไงจีน่า
รถรถรถตรงรถพระไม่ใช่ไม่ใช่ แชมป์ละฟาวจัง
รถพระรถพระ
อ่าไป นี่ไงมีขันอยู่เนี่ย จะเอาขันหนูเหรอเอารีบเขารอ สาธุก่อนดิ เออขอพระคุ้มครองน้องแชมป์นะคะปลอดภัยทุกอย่างไม่เจ็บไม่ไข้
ไงจีโน่วิ่งบ่พอดี
อ่าแม่ด้วย สาธุวันสงกรานต์นี้พระคุ้มครองเจ็บไม่ไข้ อ่าป้ามาเร็ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเขาจะเล่น วันรุ่นเล่นตอนนี้แหละอุ้ยอยากเล่นแล้วเขาส่งน้ำพระแล้ว
อดทนนิดนึงเนาะ วันนี้เราอดทนนิดนึงเพราะเราอยู่กับน้ำ
ไป ไหนล่ะ อีเลนแล้ว
อาจีน่าอาจีน่า
ถ้าลูกไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะให้แม่เอ่อให้ยายส่งก็ได้อ่าเพราะมันจะมีผ้า
อ้าว
เออ
เออรถไปเลยรถเลย
อ่าตุ๊กตา
อ่า แล้ว โอ้ดอกไม้กี่โมงโอ้โหแล้วทำไมไม่เอาใส่
ผู้ปกครองท่านใดที่ส่งน้ำเสร็จแล้วนะคะมานั่งเก้าอี้เลยนะคะให้ลูกนั่งด้วยนะคะ
เออน่าจะเอามาด้วยน่ะ อย่าไปนั่ง เอากันเดี๋ยวก่อนสิครูให้เล่นอยู่แล้วเนี่ยนะอ่างน้ำน่ะนะมีแรงเล่น
เดี๋ยวให้เล่นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็นๆสิ
เดี๋ยวให้มีกิจกรรมเด็กปฐมวัยไม่จมน้ำจบให้เล่นเลย
เออน่ะ
เออ โอ้ดีใจละ
เอาน้ำมาแล้วกัน ลูกอ่ะ น้องพามจับ ไปน่ะตักมาไว้
ใครอุ้มลูกได้อุ้มนะคะอ่าอย่างนั้นแหละดีมากเลย
แม่แช่มา แม่แช่ไปตักน้ำมาไว้เดี๋ยว
มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
นี่รถมึงเอาอ่ะ จับเอาลงภาษาจับจับ
วันนี้มีความสุขนะได้มาร่วมกิจกรรมวันสงกรานต์
ให้จะเราวนเองวนไอ้วัดจับ อย่าอย่าเอาบอกได้อันหวานเนี่ย ฮอตบ้างเลยขนใหญ่อะเนาะ
นั่นไงมังกรแม่มาแล้วให้แม่พาอาบน้ำพระเร็วส่งน้ำพระ
ไป ไอ ไปหาคุณครูก่อน อ้าว อ่ะอ่ะนี่อ่ะเอาพรกับคุณครู
อ่า สาธุขอให้พี่แย้ม สุขภาพแข็งแรงไปเรียนน้องป่านก็ขอให้เรียนเก่งๆนะคะ ครับครับครับ รักแม่นมเยอะๆ
สไลเดอร์แบบนี้
มาจะลืมรีบกลับบ้านอีก
มันลดแล้วมั้งทีนี้
อ่าเรียนเชิญนะคะเราจะกำชับพิธีเพราะว่าตอนนี้วิทยากรมาแล้วจากโรงพยาบาลคลองแสนแสบนะคะ
ว้าว ชนชน ชน
เป็นที่ระทึกเหรอ
อย่าไปตกลูก มานั่งมานั่ง มีไหม เอาแก้วในนั้นก็ได้นะในขัน อ๋อ
จับไว้จับไว้ นะบอกให้รู้เรื่องนะ เอามาหนูมานั่งนี่มา จับไว้ไว้ให้แม่นะอันนี้ไปนู่นไปหา เย้ ครูจะได้มีแรงดูแลหนู
มาละ จะเล่นไหนปะล่ะ อืม
ขอขอ เด็กๆจะต้องขอขมาปู่ย่าตายายเข้าใจไหมลูก เออจำได้ไหมตัวเองเคยว่าไหมตัวเองเคยด่าตายาย